เลยเหรอ
ร่วงเลย อ้าว เดี๋ยวเครื่องบินมาชนเลย
ฮะ
เครื่องบินมาจะมาชนแล้วนะ เครื่องบินมาชนเปล่า อ้าว อ้าว ตั้งขึ้น ตั้งขึ้น เครื่องบินบิน
ตุ้ม
โอ้ยโอ้ย
นี่ยายก็หยิบได้แล้วพี่กันก็มา ยายหยิบสิกัน
แล้วพี่การสร้างอะไรอ่ะ
พี่กันข้างตัวต่อ ยายอย่าชนอ่ะ ยายไปหยิบ
โอ้โห ของเล่นเยอะแยะไปหมด เครื่องบินก็มีด้วย มีทั้งเครื่องบิน มีทั้งเรือดำน้ำเลยอ่ะ โอ้โห เรือรบก็มีด้วย เรือหลวงนฤเบศรก็มีด้วย โอ้โห มีทุกอย่างเลย มีครบเลยนะเด็กคนนี้
นี่ยาย